มา
เริ่มสวัสดี สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกิน หอย
หอยบิด
แครงหอยบริก
หอยบิด
หอยบิดนะครับ วันนี้นะ ก็ วันนี้นะ เป็นหอยแครงบิดนะ แต่ว่าก็มีกุ้งด้วยนี่
ค่ะ
มาเริ่มกินกันเลย มากินเลย
ค่ะยูกินไหม
ไม่ยูจะกินแต่กุ้ง
เดี๋ยวแม่ชิมก่อนนะถ้างั้นนะ
ยูจะกินแต่กุ้ง
อันนี้จะเป็นหอยแครงบิดนะคะทุกคน
ตอนแรกเราอาจไปแล้วหอยแครง หอยแครงผู้หญิงน่ะ แต่นี่เป็นหอยแครงบิด แต่
ใช่
แต่ว่าที่มันเป็นวงกลมแบบนี้น่ะ มันคือหอยแครง
ค่ะ
เฉยๆไม่มีบิด
หรือจะเรียกว่าหอยบิดนั่นเองนะคะทุกคน
ดูเหมือนกับจิ้มน้ำจิ้ม
อืม อืม อร่อย แต่ว่า เขาจะมีความเค็มนิด
เหรอ
ๆอืมอืม
จะกินกุ้ง แม่ปุ้ยลูกโป่ง
อืม อืม
วิทยาศาสตร์ ลูกโป่งวิทยาศาสตร์เมื่อไหร่เราเอาไปเราจะเอาไปเล่นนะ เพราะว่าเพราะว่ามัน มันอยู่ทุกวันแล้ว
ครับ เผ็ดนะลูกจิ้มนิดนึง พ่อ เผ็ดมากเลยมาโชว์กินโชว์
อันนี้นะ แบบนี้นะมันก็อร่อยเหมือนกันนะครับ ลองชิมดูก่อน
ลุกขึ้นมา เผ็ดไหม เคี้ยวดีๆให้ละเอียด
มือ สิว
อืม
ทุกคน วันนี้ก็มีอันนี้ด้วยเดี๋ยวไปเอาให้ดู นี่เลย
ครับ
วางไว้นี่แล้วกัน
รสชาติเหมือนหอยแครง
หอยแครง บานบาน
อืม
หอยแครงบานบาน ครีมนี้นะอร่อยมากก่อน แต่ว่า ขอกินมาก่อนแต่ว่าเราไม่เคยกิน
อืม
แต่ว่าก็รสชาติอร่อย เค็มๆนิดนึง
อืม
ทำอะไรของแม่ แม่ไปกินเถอะกุ้งน่ะ
ยังไม่กินเหรอ
มายุ ยูแค่กินคำเดียวแล้วแม่ก็กินด้วยกับยูอ่ะ กุ้ง กุ้งกุ้งกุ้ง เอาไปกินเลยจิ้มกับน้ำจิ้ม
อืม น้ำจิ้มเผ็ดมาก
ขอกุ้งหน่อย
แป๊บนึงเดี๋ยวนะฮะ
คลิปนี้ไม่วุ่นวาย
อืม
คลิปนี้นะไม่วุ่นวาย ตั้งใจตั้งใจกินมาก
ไม่วุ่นวายหรอคลิปนะ
ใช่ เพราะว่าผู้ดี
อืม
เย้
ไม่จิ้มก็ได้ อ๋อ อยู่มันจะเผ็ด โอ้โหน้ำจิ้มเผ็ดมาก ขนาดแม่ยังเผ็ดเลย
เคยแนะนำมาแต่ว่าก็รสชาติอร่อยดี
อืม เคยเลยนะ
แม่ปุ้ย เมื่อไหร่จะเอามาผสมกับอันนี้สักที
ไม่ครับ เอาไว้กินทีหลัง
กินอันนี้เข้าไปด้วย แม่ซื้อมาให้วายุแต่ว่าวายุไม่เคยกินอันนี้วายุไม่ชอบ แต่ว่ามันกินเหมือนกับชีสสไลด์นะ อ่าเส้น
ขม ขมผัก
ให้น้ำไปกินด้วยนะ
หนูเปิดกินแล้ว
ยูยังไม่เห็นน้ำเป้กินเลย ยูก็
กินเมื่อตอนกลางวันนะ
ยูอยากให้นะพะ ให้น้ำเป้กิน ตัวนี้
อร่อยไหมกุ้ง
อ้าว พอใจ
อืม
มอจีเยเย วาญามอ ไอ ไอ
อ๋อ เผ็ดมาก หัวกุ้งอร่อย
ถ้ายูกินเผ็ดนะยูก็ทนได้
แต่กินเผ็ดเยอะไม่ดีนะเป็นเด็กอ่ะ
ยูเอาทนไม่อยู่
หึ ถ้าจะกินอีกไม่ต้องจิ้มนะ
ขอมาอีกนี่
ครับ แต่ไม่ต้องจิ้มนะ
แต่ว่าอยู่จะจิ้มนิดหนึ่งนี่ นาตี โรสกันเต อา มาปุ้ยอยากกินกุ้ง lobster ไหม
อยาก
กุ้ง lobster มันจะเป็นสีดำและเอามาย่างมันจะเป็นสีแดง
ทำไงเราถึงจะได้กิน
ก็ต้องไปหามาจากทะเลสิ โอ้ มันต้องไปหาจากทะเล ถ้าเจอทะเลแล้วนะก็ ว่ายน้ำบุ๋มบุ๋มไปเจอแล้ว แล้วก็ เอาไว้ในถุงแล้วก็ รีบกลับบ้าน
เหรอ
แล้วก็เอามาทอดแล้วก็เป็นสีแดงแล้วก็เอามากินเลยอัดคลิปกิน
อืม จริงเหรอ
จริงจริง ทะเลมันอยู่นะไม่เคยไปเลย แม่เคยไปแล้วยังทะเลอ่ะ
เคยไปละ
แม่ทำไมไม่ชวนมาอยู่ไปด้วย
อืมเออยังไม่เกิดเลย
แล้วทำไมไม่รอมาอยู่เลยแล้วยังมาอยู่ต้องนอนเลยนะ
อายุยังไม่เกิด
วายุทำไมเกิดนานจังทำไมวายุเป็นอะไรเนี่ยทำไมวายุเกิดนาน สงสัยวายุอ้วนหรือเปล่าถึงเกิดนานอ่ะ
ใช่
ขอเอากุ้งอีก เอ๊ะ
โอเค
เอ๊ะ เอ๊ะ
อืม
อ้อ
อืม
ยูทู
แบ่งเองสิ อืม เผ็ด แม่จะกินได้เยอะแค่ไหนเนี่ยทำไมเผ็ดจัง อืม กินอะไร โอ้ my god เผ็ดมาก
กินอันนี้แก้เร็ว แล้วไปกินอันนี้แก้ แก้เผ็ด
ขอครับกินอะไรกัน
กินอันนี้แก้ด้วย
อืมโอเค
ถ้าเผ็ดอีกกินอันนี้แก้นะ
ยิ่งเผ็ด
อร่อยไหมขนมนั่นน่ะ แก้เผ็ดได้ไหม อ๋อ แก้ได้
เอานมมาให้แม่หน่อย
โอ้ยเดินไม่ไหว ไหนนมอ่ะ
เลือกไว้ไหนอ่ะ
นมอยู่ไหน
แม่ตั้งไว้ตรงโต๊ะเดี๋ยวหยดไปไว้ไหน
กินอันนี้แก้เร็ว
อ๋อ
แม่เป็นอะไรบ้างไหม
น้ำพริกอะน้ำน้ำพริกนรก
น้ำพี่นรก
ครับ โอ้
วันนรก เย้ได้แล้ว แล้ว
ห้ามกินเยอะนะเดี๋ยวเผ็ดมันแม่
ชิว
เผ็ดไหม หอยบิด หอยบิดกินเยอะไม่ได้นะคะทุกคนเดี๋ยวมันจะเมา
กินเยอะเหมือนเหมือนกับหอยแครงเลยเหรอ กินหอยแครงท้องเสีย กินหอยบิด เมา
กินอะไรถึงจะไม่เมา กินอะไรถึงจะพอดี แม่ขอชิมหน่อยนะกุ้งเนี่ย
ใช่
ขอชิมหน่อยนะครับ
ครับ วันนี้หนังคลิปเผ็ดมาก
ใช่
คลิปนี้นะเผ็ดมาก แต่ว่า ข้างนอกยังมีเยอะอยู่ แต่ว่าให้ ให้พ่อกิน ให้แม่กินแล้วก็ ให้น้าปูเป้กินนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวถ้า ถ้า ถ้าอัดคลิปจบนานแล้วก็ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกแล้วก็บอกน้าปูเป้ปูเป้นะอย่ากินเยอะ เดี๋ยวจะเมา
อืม ง่วงนอนแล้วเหรอ
ยัง
ดึกแล้วนะเนี่ยจะห้าทุ่มแล้ว ยังไม่นอนอีก แม่บอกให้นอนก่อน อ่ะกินคำนี้ก็พอ
ไม่ยังไม่กินเราอยู่อิ่มแล้ว
เดี๋ยวเหรอโอเคแม่ให้แม่กิน
อิ่มแล้ว
แม่จะกิน
กินเลย
ครับ
อย่าจิ้มเยอะเดี๋ยวก็เผ็ด
อืม
แก
อืม
โอ้ย
หอยบิด อร่อยเหมือนหอยแครงเลยนะคะทุกคน
รสชาติเหมือนหอยแครงเลย
อืม
หอยเล็กกับหอยแครง หอยเล็ก หอยแครง หอยแครงใหญ่กับหอย หอยแครงเล็ก เล็กใหญ่บิ๊กบิ๊กใหญ่เล็ก
แต่เผ็ดมาก
กินแก้เลย
อืม อืมอืมเลยทำ
เตสามนี สามนีสามนีสามนี
อืม
อันนี้เป็นนาเดเด เลย
อืม หัวกุ้งอร่อย อืม ไปไปนอนได้แล้วป่ะ
อย่าเพิ่งอย่าไปกลัว
มันดึกแล้ว ป่ะถ้างั้นลาเลย ลาคลิปเลยถ้างั้นนะ
พอเพียงแค่นี้เถอะ ปิดคลิปเถอะ
หัวกุ้งมันมาก
ปิดคลิป เดี๋ยวยูจะไปเอาลูกโป่งวิทยาศาสตร์
ไม่เล่นวันนี้นะ พรุ่งนี้ค่อยเล่นนะ
ลูกโป่งวิทยาศาสตร์ของยู
เดี๋ยวแม่เอาให้ดีกว่า เดี๋ยวมันตก เดี๋ยวข้าวจะไม่เอาให้ ไปกินหรือเปล่า
ใจเย็น
มา นั่งรอ มา มาปิดคลิปก่อน
สวัสดีสำหรับคลิปนี้น่ะขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีครับพอเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย